สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับผมมื้อนี้บ่าวนองสิพาไปเอาปลาดุกหน่อยนี้ ไปใส่อีกบ่อนึงนะครับเพราะว่าบ่อนั้นบ่อปลาดุกเขาขายเบิดแล้วครับสิเอาปลาดุกหน่อยนี่ไปใส่ บ่อเฮาไอ้ว่างบ่อนึงเนาะมาเลยครับผม นี่แหละครับสิพามาเอาปลาดุกบ่อนี่เนาะไปเลี้ยงแทนบ่อนั้น เพราะว่าบ่อนั้นมันเบิดแล้วเพราะว่าบ่อนี้มันแออัดหลายครับ แออัดแห้งเนาะ เดี๋ยวผมก็จะพามาเอานี่แหละครับ เพราะว่าสิแยกให้บ่อนั้นนำเนาะ เพราะว่าอยู่บ่อนั้นมันก็เบิด เพราะว่าบ่อนี่มันหลายแห้งผมซื้อมา1,000 โต มันแออัดครับ มันกินอาหาร บ่ทันกันก็ต้องแยกออกนี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ เอาตัวใหญ่ก็มีพี่น้องบางทีล่ะ
เอามาแต่ไสเนาะ
แม่นครับพุ่นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ใหญ่กว่าหมูเลยพุ่น
มาแต่ไส
ปลาดุกตัวนี้ใหญ่แห้งครับ สงสัยหลงมาบ่นี่ ปลาดุกใหญ่ได้พี่น้อง หรือสีใหญ่กูกันก็สีใหญ่โผดแท้
ปลาพวกนี้มาแต่ไสซั่น
ปลามอนมันก็อยู่ในกระสังตะกอนเด้แต่พุ่น มันก็จะอาจจะลงมาก็ได้ นี่แหละครับพี่น้องมันก็มีเพราะว่ามันก็ผสมกันนี่ แต่ว่าปลาดุกตัวนี้คือใหญ่ ใหญ่กว่าหมูหรือมัน เอามามันได้ตัวใหญ่มากบ่อุ้ยบ่ได้เบิ่งจักเที่ยเนาะพี่น้อง ใหญ่รุ่นนี้ก็บาดโตที่นี่ จนเฉพาะอ้อมล่ะพ่อแจง นี่แหละครับพี่น้อง เอามาตั้งแต่ นาซีรุ่นนี่ มันใหญ่ว่าท่านเนาะครับเพราะว่ามันหลาย มันเป็นปลาหลายแห่ง เดี๋ยวผมต้องเอาหาแนวมาใส่ตัวนี้ก่อนครับ นี่แหละครับผมก็เลี้ยงไว้หลายเนาะบ่อนี่เลี้ยงไว้1,000 โตครับ ก็ซื้อมา เพื่อไว้เนาะครับเพราะว่าเวลาเฮาขายเบิดแล้วเฮาก็ต้อง แยกออกคือเก่าก็เลย ซื้อมาเท่าเดียวก็พอได้ ให้มันเลี้ยงใหญ่ไว้นำเนาะ เวลาเฮาก็ค่อยมาแยกออกจากกันครับ เพราะว่าก็สิเอาไปให้บ่อนั้นนำอีก สิแบ่งกันพูละประมาณ500 ตัวนี่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ก็มักของม่องดีได้พี่น้อง มันก็มีม่องอยู่ข้างหลังเนาะ นี่นะครับก็สิแบ่งออกให้บ่อนั้นนำ แบ่งกันเป็นบ่อละ ประมาณ500นี่ครับ นี่ครับ พี่น้อง เลี้ยงไอ้ซื้อมาตั้งแต่น้อยๆมั้งครับ ตัวละ ประมาณตัวละจักบาทเนาะ ตัวละบาทนี่นะครับพี่น้อง ซื้อมาตัวละบาท ซื้อมาพันเงินเนาะพันโต นี่เขาก็สิเอาไป แยกออก ให้บ่อนั่นเหลืออยู่500บ่อนี่ก็500ครับ เขาก็สิเอาไป ปล่อยเลยเนาะ มาครับ มาปล่อยเลย มาเลย นี่แหละครับบ่อนี่เพราะว่าบ่อนี่เขาก็เอาขึ้นไปขายเบิดแล้วเนาะ เขาก็จะเอามาลงบ่อนี่แทน นี่ครับปล่อยลงเลย เพราะว่ายังสิบ่แออัดกันเนาะครับ มันก็สิเป็นปลา แมนจะได้กินอาหารทั่วถึงกันจะได้ใหญ่ไว นี่แล้วเนาะครับคอยพ้อกับบ่าวนองในคลิปหน้าครับผมบ่าวนองก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ก็อย่าลืม ติดตามกบปลาพารวยนี่ด้วยครับผม สวัสดีครับ